รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คุณเห็นอะไร หลายคนเห็นข้างหลังผมก็อาจจะตอบได้ทันทีนะครับว่าเห็นสนามหลวงคำถามก็คือพอพูดถึงสนามหลวงแล้วเนี่ยคุณผู้ชมนึกถึงอะไร หลายคนนึกถึงทุ่งพระเมรุหลายคนนึกถึงสถานที่จัดงานของราชการหรือว่านึกถึงสมบัติสำคัญของชาติขณะที่หลายคนก็บอกนะครับว่าพอพูดถึงสนามหลวงเนี่ยนึกถึงพื้นที่สาธารณะที่ประชาชนทุกคนสามารถเข้ามาใช้ได้คุณผู้ชมรู้ไหมครับว่าในปัจจุบันเนี่ยพื้นที่สาธารณะกำลังมานะฮะและคนในเมืองหลายคนเนี่ยก็ต้องการพื้นที่สาธารณะกันมากขึ้นคำถามก็คือแล้วในเมืองไทยเนี่ยพื้นที่สาธารณะคืออะไรกันแน่ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปสำรวจนะครับว่าจริงๆแล้วความหมายของพื้นที่สาธารณะคืออะไรและมีโอกาสซ่อนอยู่ในนั้นหรือเปล่า
ถ้าให้ลองนึกภาพเมืองขึ้นมาสักเมืองหนึ่ง คุณคิดว่าอะไรคือศูนย์กลางของเมืองนั้นครับ วัด ลานโบสถ์ สวน หรือจัตุรัสกลางเมือง ใช่แล้วครับ เวลาเรานึกถึงศูนย์กลางเมือง เราก็ต้องนึกถึงพื้นที่ที่เรียกว่าพื้นที่สาธารณะขึ้นมากันทั้งนั้น พื้นที่สาธารณะก็คือสถานที่สำหรับการใช้ชีวิตสาธารณะทั้งหลาย จัตุรัสกลางเมือง สวนสาธารณะ หรือลานหน้าโบสถ์วิหารใหญ่ เป็นที่ที่เราอาจใช้ในการเฉลิมฉลองของเมือง เป็นที่ที่จัดงานเทศกาล งานทางวัฒนธรรม เป็นที่ที่ผู้คนเดินทางไปพบปะกัน เกิดการปะทะสังสรรค์ ทั้งทางสังคมและเศรษฐกิจ และเป็นได้ทั้งอาคารสถานที่ อย่างหอประชุมเมือง ศาลาประชาคม ห้องสมุด ซึ่งผู้คนสามารถมีปฏิสัมพันธ์ระหว่างกัน และระหว่างคนกับรัฐได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นพื้นที่สาธารณะจึงสำคัญต่อเมืองในแทบทุกมิติ ตั้งแต่สังคม การเมืองท้องถิ่น วัฒนธรรม ไล่ไปจนถึงเรื่องเศรษฐกิจ
เขาบอกนะครับว่าพื้นที่สาธารณะที่แท้จริงเนี่ยจะต้องเป็นอิสระจากอำนาจต่างๆของสังคมนะครับอย่างเช่นอำนาจจากเงินทุนอำนาจศาสนาหรือว่าอำนาจของรัฐคำถามก็คือในกรุงเทพและในเมืองไทยของเราเนี่ยมีพื้นที่สาธารณะในความหมายนี้หรือเปล่า
ถ้าคนในเมืองหนึ่งหนึ่งมีส่วนร่วมในการสร้างพื้นที่สาธารณะขึ้นได้ด้วยตัวเอง คนในย่านนั้นก็จะรู้สึกว่าตัวเองเป็นเจ้าของชุมชนอย่างเข้มแข็งแท้จริง แต่ถ้าเราขาดความรู้สึกที่ว่านี้ ความสัมพันธ์ระหว่างคนในชุมชนก็มักจะเปราะบางไปด้วย เหมือนอยู่กันไปหลวมๆ และอาจไม่รู้สึกว่าที่ที่ตัวเองอยู่เป็นบ้านที่แท้จริง
พื้นที่สาธารณะนั้นมี สาม มิติด้วยกันนะครับ อย่างแรกก็คือพื้นที่สาธารณะทางกายภาพ ซึ่งไม่จำเป็นจะต้องเป็นพื้นที่สีเขียวเสมอไป อาจจะเป็นพื้นที่ของทางวัด หรือว่าสนามกีฬา หรือว่าอาจจะเป็นสาธารณูปโภคทางความคิด อย่างเช่น ห้องสมุด หรือว่าพิพิธภัณฑ์ที่ประชาชนมีส่วนร่วมก็ได้ อย่างที่สองนะครับก็คือพื้นที่บนโลกไซเบอร์ ซึ่งเปิดกว้างขึ้นเรื่อยๆในโลกปัจจุบัน และอย่างที่สามก็คือพื้นที่ทางความคิดนะครับ ซึ่งอาจจะจับต้องไม่ได้ แต่ว่าสังคมที่เปิดกว้างทางความคิดยอมให้มีความคิดเห็นที่แตกต่าง ก็จะเป็นสังคมที่แข็งแรง ในอนาคตนะครับ สังคมที่มีพื้นที่สาธารณะเหล่านี้อยู่แล้วเนี่ยจะต้องการพื้นที่พวกนี้มากยิ่งขึ้น และสังคมที่ขาดแคลนพื้นที่เหล่านี้ก็ไม่สามารถปฏิเสธการมาถึงของพื้นที่สาธารณะได้อีกต่อไป คุณเห็นอะไร คุณผู้ชมอาจจะคิดนะครับว่าที่นี่เป็นแค่สวนธรรมดาธรรมดา แต่คุณผู้ชมรู้ไหมครับว่านอกจากที่นี่จะเป็นพื้นที่สีเขียวแล้ว มันยังมีแนวคิดเบื้องหลังที่น่าสนใจอีกด้วย
มีผลสำรวจบอกว่าคนกรุงเทพมีพื้นที่สีเขียวเฉลี่ยต่อคนแค่ สามจุดสาม ตารางเมตรเท่านั้น ถ้าเทียบกับโตเกียวที่มี สิบหก ตารางเมตร หรือสิงคโปร์ที่มี หกสิบหก ตารางเมตร ก็ต้องบอกว่าเรามีพื้นที่สีเขียวที่เป็นพื้นที่สาธารณะน้อยกว่ามาก พื้นที่สาธารณะที่น้อยกว่าอาจไม่ได้แปลว่าเรามีจิตสาธารณะที่มากหรือน้อยกว่าใคร แต่การเพิ่มพื้นที่สาธารณะที่เป็นพื้นที่สีเขียวก็ถือเป็นเรื่องสำคัญ และเป็นเทรนด์ใหญ่ที่กำลังเกิดขึ้นในเมืองใหญ่ทั่วโลก
ถ้าเมืองไม่มีพื้นที่สาธารณะที่สามารถสะท้อนตัวตนของมันออกมา หรือว่าไม่มีพื้นที่สาธารณะที่มีความเป็นมาที่น่าตื่นเต้นเนี่ย เมืองนั้นอาจจะไม่น่าสนใจเลยก็ได้นะครับ ด้วยความหมายนี้พื้นที่สาธารณะจึงเป็นมากกว่าแค่พื้นที่ เพราะมันยังหมายความถึงอัตลักษณ์ของเมืองเมืองนั้นได้ด้วย อยากให้คุณกฤชกรช่วยเล่าถึงที่มาของสยามกรีนสกายหน่อยครับว่ามันเป็นมายังไง
จริงๆแล้วสยามกรีนสกายเนี่ยก็เป็นโครงการหนึ่งที่เป็นไปตามนโยบายของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะเรื่องการเพิ่มพื้นที่สีเขียว
อืม
ในเมื่ออาคารนี้นี่เป็นอาคารพาณิชย์ขนาดใหญ่ ก็จะมีพื้นที่ดาดฟ้าที่เยอะเราก็เลยรู้สึกว่ามันน่าที่จะสอดแทรกความเป็นพื้นที่สีเขียวในรูปแบบใหม่ของเมืองเข้าไปได้ด้วย
ครับ ครับ
แล้วก็จริงๆแล้วมันจะช่วยอะไรหลาย ๆ อย่างในหลากหลายมิติมากเลยค่ะ
พอมาที่นี่ก็รู้สึกว่าที่นี่เป็นคล้ายๆกับพื้นที่สาธารณะที่เปิดกว้างให้ประชาชนทั่วไปเข้ามาใช้กิจกรรมที่คนทั่วไปจะสามารถเข้ามาใช้ตรงนี้ได้คืออะไรบ้างครับ
ตอนนี้เนี่ยเราอาจจะไม่ได้เปิดตลอดเวลาเนาะแต่ว่าเราจะเปิดเป็นรอบอยู่อะค่ะก็คือวันพุธวันเสาร์เนี่ยเราจะมีให้เดินทัวร์คืออยากจะเชิญชวนเลยนะคะโรงเรียนหรือว่าพาเพื่อนมาเนี่ยค่ะเพื่อมาเรียนรู้หรือว่ามาถ่ายภาพมาใช้พื้นที่ตรงนี้เนี่ยเพื่อเอานันทนาการรื่นรมก็ยังได้นะคะแล้วก็เราเดือนหนึ่งครั้งหนึ่งเนี่ยเราจะมีฟรีเวิร์กช็อปก็คือคนมาปลูกผักปลูกอะไรแล้วเราก็จะเปลี่ยนธีมไปเรื่อยๆเพราะจริงๆแล้วทั้งหมดเนี่ยเราอยากที่จะให้มันเป็นเกี่ยวกับเรื่องการมีชีวิตของเมืองที่ดีขึ้นที่สุขภาพเมืองกับสุขภาพคนเนี่ยมันเชื่อมโยงกันโดยที่มันแยกกันจากกันไม่ได้อะค่ะ
ครับ อืม ครับ ครับ อย่างวันนี้ที่เห็นเขามาปลูกอะไรกันเนี่ยพวกพืชผลที่ได้กลับไปคือเขาเอาสามารถเอากลับไปได้หรือว่ามันคือยังไงฮะ
ในอนาคตอันใกล้อะค่ะเราจะมีโต๊ะชั่งขายผักสดๆกันเลยตรงนี้เนาะข้าวที่มาปลูกกันเดือนที่แล้วอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะอยากจะให้เขากลับมาเกี่ยวจริงก็อยากจะให้พื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่เรียนรู้
อ๋อ
outdoor ที่ใครก็สามารถที่จะมาร่วมเรียนรู้เกี่ยวกับการเป็นเกษตรเมืองได้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นข้าว จริงๆมันชื่อพันธุ์หอมปทุมค่ะ
อืม ครับ
แต่ว่าเราก็เหมือนสร้างกิมมิคเป็นแบบว่าหอมสยามสแควร์อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อเพราะว่าย้ายปลูกที่นี่ก็เลยเป็นสยามสแควร์
ใช่ ใช่ใช่จริงๆแล้วชื่อข้าวมันจะแบบว่าเป็นเป็นชื่อหอมเนอะแล้วก็หอมนู่นหอมนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็
อืม ข้าวตรงนี้คือเป็นคนทั่วไปมาปลูกหรือว่าเป็นเราปลูกไว้
ใช่เมื่อเดือนที่แล้วเรามีเวิร์กช็อปเนาะแล้วก็จะปลูกข้าวขึ้นมาใช่เมื่อกี้มีน้องเด็กคนหนึ่งที่เขามาปลูกทิ้งไว้แล้วเขามาเช็คนะคะ
อ๋อ ครับ อืม
ว่าข้าวเขาเป็นยังไงเขาก็อาจจะรู้สึกว่าเขาอยากจะกลับมาเกี่ยวจังเป็นไปได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ครับ คิดว่าอะไรที่ทำให้คนต้องการพื้นที่พวกนี้มากขึ้น
ถ้าถามกับตัวเองเนี่ยก็คือเราขาดอะเราขาดพื้นที่เราขาดกิจกรรมที่ปฏิสัมพันธ์กันนะคะพื้นที่เหล่านี้เนี่ยในกรุงเทพเนี่ยกดว่าน้อยมากเลยนะคือถ้าว่างก็คือเดินห้างอันนี้ก็ห้างสรรพสินค้าเหมือนกันแต่เรามีมิติตรงนี้เนี่ยแทรกกันเข้ามากดคิดว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยคนกรุงเทพโหยหานะคะแล้วก็เราอยู่คอนโดเราอยู่อะไรเราแบบมือไม่เปื้อนดินคำว่าการคำว่าเกษตรกรรมเนี่ยมันค่อนข้างจะห่างไกลเรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ห่างมากแต่ว่าจริงๆแล้วมันเป็นเป็นเรื่องที่ใกล้ที่สุดอะค่ะคือเรื่องการกินเรื่องธรรมชาติเรื่องอากาศที่เราหายใจก็คิดว่าตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นคำตอบหนึ่ง ของวิถีคนเมืองที่อยากจะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆหรือปรับเปลี่ยนให้เข้ากับธรรมชาติมากขึ้น
Feedback ของคนที่เขามาใช้บริการที่นี่แล้วเนี่ยเขาพอใจมากน้อยแค่ไหนหรือว่าแบบได้เรียนรู้อะไรสิ่งใหม่มากมากน้อยแค่ไหนไหมฮะ
คือมันเป็นกิจกรรมใหม่ ซึ่งกดคิดว่านานๆจะเห็นครอบครัวพาลูกขึ้นมาสยามสแควร์แต่ว่ามาปลูกข้าวด้วยกันมาปลูกผักด้วยกัน ภาพตรงนี้เนี่ยเป็น feedback ที่ค่อนข้างที่ทุกคนค่อนข้างที่จะ happy เกษตรกรตรงบริเวณตลาดมีหน้าร้านที่เขาไม่สามารถที่จะเสียสตังค์ราคาแพงได้ที่จะมาเช่าร้านขายผักกลางสยามเนี้ยค่ะ ฉะนั้นการมีโครงการอย่างนี้เนี่ยกดคิดว่า feedback ที่ได้เนี่ยคือเราช่วยทุกฝ่ายให้เยอะที่สุด แล้วก็อย่างนิสิตจุฬาเนี่ยก็ใช้พื้นที่ตรงนี้เป็นห้องเรียนได้ด้วย ว่าคนทั่วไปก็ใช้ตรงนี้เป็นศูนย์เรียนรู้ จัดกิจกรรมอะไรได้ต่างๆมากมาย พร้อมได้ความรู้ในเชิงการเกษตรด้วยค่ะ
พื้นที่สาธารณะในหลายเมืองนั้น นอกจากสร้างมูลค่าที่ดินรอบๆพื้นที่สาธารณะให้สูงขึ้นแล้ว ยังก่อให้เกิดธุรกิจใหม่ๆขึ้นรายรอบด้วย การฟื้นฟูพื้นที่เก่าที่ร้างไป ก็จะกลายเป็นจุดดึงดูดนักท่องเที่ยว เช่นตลาดขายปลาเก่าแก่อย่าง Pike Place ในซีแอตเทิล เมื่อพัฒนาแล้วก็กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญ
การที่มีพื้นที่สีเขียวบนบนหลังคาแบบนี้เนี่ยมันทำให้ห้างแห่งนี้ได้ผลตอบรับทางธุรกิจด้วยไหมครับ
มันได้เลยค่ะ คือนอกจากได้ว่าอาคารเย็นนะคะ ข้างล่างไม่ต้องใช้แอร์เยอะ ประหยัดพลังงาน หลาย ๆ ครั้งเนี่ยคนที่สนใจการเกษตรจะไม่ชอบเดินห้าง แล้วก็ทำให้คนสองกลุ่มนี้มันมาเจอกันนะคะ เอ๊ะ คนไม่ได้กะมาปลูกข้าวเดินห้าง เออ ไหนลองขึ้นไปดูข้างบนซิ คนมาปลูกข้าว เอ๊ะ ไหนดูข้างล่างซิมีสินค้าอะไร กดคิดว่ามัน win-win ทั้งทั้งสอง approach อะค่ะ
การที่มีพื้นที่สาธารณะมากๆมันทำให้สังคมนั้นเจริญเติบโตไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้ยังไงบ้างครับ
กดคิดว่าห้องเรียนที่ดีที่สุดที่จะสอนความเป็นประชาธิปไตยเนี่ยคือสวนสาธารณะค่ะ ไม่ว่าคุณจะชนชั้นใดพูดภาษาอะไร เวลาคุณมาใช้พื้นที่ส่วนกลางเนี่ยคุณจะรู้สึกใกล้ชิดธรรมชาติแน่นอนแหละแล้วคุณจะเคารพสิทธิ คุณจะสามารถแสดงออกในพื้นที่เหล่านี้ได้ ซึ่งถ้าพื้นที่เหล่านี้มีเยอะขึ้นเท่าไหร่เนี่ยกดคิดว่ามันเป็นแหล่งเรียนรู้อีกอย่างหนึ่งอะค่ะของคนแล้วก็จริงๆแล้วเดี๋ยวนี้คนก็จะอยู่ตึกอาคารสูงเยอะนะ
ครับ
จริงๆแล้วการอยู่ในที่แคบเยอะๆตลอดเวลาโดยที่เราไม่ได้ใกล้ชิดธรรมชาติเนี่ยก็จะค่อนข้างทำให้สุขภาวะหลายๆอย่างเนี่ย drop ลงด้วยนะคะก็คิดว่ายิ่งพื้นที่สาธารณะเยอะเนี่ยแปลว่าเมืองสุขภาพดี ถ้าเมืองสุขภาพดีคนอยู่ในเมืองนั้นก็สุขภาพดีค่ะ
และในช่วงนี้นะครับผมก็ได้พาคุณผู้ชมมาพบกับพื้นที่สาธารณะที่มีมิติทางด้านกายภาพที่เราสามารถจับต้องได้ไปแล้วนะครับในช่วงหน้าครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับพื้นที่สาธารณะอีกแห่งหนึ่งนะครับที่นอกจากจะมีมิติทางกายภาพแล้วยังมีมิติทางด้านความคิดอีกด้วยแต่ว่าจะเป็นอะไรนั้นไปติดตามกันต่อในช่วงหน้าครับ
คุณเห็นอะไร บางคนอาจจะตอบนะครับว่าเห็นห้องสมุดนะสิ แต่คุณผู้ชมรู้ไหมครับว่าห้องสมุดแห่งนี้มีความพิเศษตรงที่ว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นจากอำนาจของรัฐ แต่มันเกิดขึ้นจากคนตัวเล็กๆ ที่เห็นความสำคัญของพื้นที่สาธารณะและเป็นคนก่อตั้งมันขึ้นมา พื้นที่สาธารณะสำคัญอย่างหนึ่งของเมืองก็คือพื้นที่ที่เรียกว่า สาธารณูปโภคทางปัญญา นั่นคือเป็นสาธารณูปโภคพื้นฐานที่จะช่วยให้ผู้คนในเมืองได้เข้าถึงที่มาของอำนาจสำคัญอย่างหนึ่ง ในความเป็นพลเมืองที่ตื่นรู้ นั่นคือสิ่งที่เรียกว่าความรู้ ความรู้ในที่นี้ไม่ใช่ความรู้ตามตำราที่แข็งทื่อตายตัว ไม่ใช่ความรู้เชิงวัฒนธรรมที่ถูกจัดตั้งชี้นิ้วสั่งว่านั่นคือวัด นี่คือวัง นั่นคือความเป็นไทย แต่เป็นความรู้ที่เปิดกว้างหลากหลาย เห็นถึงความเป็นไปได้ต่างๆ ไม่สิ้นสุด การจัดการให้ความรู้เหล่านี้กระจายอยู่ตามที่ต่างๆ อย่างแนบเนียนลงตัวในเนื้อเมือง ควรเป็นหน้าที่ของรัฐมาตั้งแต่เบื้องต้น แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคนทั่วไปจะลุกขึ้นมาทำอะไรเองไม่ได้ ชื่อ Reading Room เนี่ยก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าเป็นห้องสำหรับการอ่าน แต่ว่านอกเหนือจากการอ่านแล้วเนี่ยที่นี่ยังมีการจัดกิจกรรมเกี่ยวกับศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัยนะครับ แล้วก็มีการจัดเสวนาพูดคุยเกี่ยวกับหัวข้อต่างๆ ที่เป็นไปได้ในสังคมไทย ที่นี่จึงเป็นพื้นที่สาธารณะทั้งในความหมายในเชิงกายภาพ และในเชิงความคิด พี่เกียวครับ Reading Room เกิดขึ้นมาได้ยังไงครับ
เกิดขึ้นมาจากเราเป็นคนสะสมหนังสือตั้งแต่เด็กอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เราทำงานด้านศิลปะเราก็เก็บหนังสือด้านศิลปะเยอะเป็นพิเศษแล้วก็รู้ว่าเมืองไทยเนี่ยมันไม่ค่อยมีที่ที่เก็บข้อมูลด้านเกี่ยวกับหนังสือแล้วแคตตาล็อกด้านศิลปะก็เลยเอาหนังสือตัวเองเนี่ยออกมาแชร์ให้คนอื่นได้มาอ่านด้วยได้มาใช้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
คนที่เข้ามาใช้เยอะไหมฮะ
ถ้าวันปกติที่ไม่มีกิจกรรมอ่ะก็อาจจะไม่เยอะมากค่ะถ้าเกิดเป็นช่วงที่มีกิจกรรมพอเราก็จะจัดทอล์กจัดฉายหนังจัดนู่นนี้บ้างเนี่ยก็จะมีเยอะพอสมควร
พี่เกียวเปิด Reading Room มากี่ปีแล้วนะครับผม
ประมาณหก
โหหกปี ใครที่จะเข้ามาใช้ก็คือสามารถเข้ามาใช้ได้เลย
ใช่ ใช่ค่ะ
เวลาเปิดนี่คือเป็นยังไง
เปิดพุธถึงอาทิตย์บ่ายโมงถึงหนึ่งทุ่มค่ะ
ทำยังไงให้ที่นี่มันอยู่รอดได้ยาวนานขนาดนี้ เพราะว่าเท่าที่ดูดูเหมือนว่าจะไม่ได้มีการเก็บค่าใช้บริการจากคนที่เข้ามา
คนที่ทำองค์กรลักษณะ non-profit แบบนี้มันต้อง flexible มากๆแล้วมันก็จะต้องอยู่โดยเงินน้อยๆให้ได้
ครับ
อย่างดีที่สุดอะเพราะฉะนั้นก็ต้องพยายามประหยัดทุกอย่างอะไรเงี้ยแล้วก็พยายามที่จะหาเอ่อหาเงินจากทางอื่นเออหรือว่าพยายามที่จะขอทุนพยายามที่จะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ไม่ได้มีแหล่งเงินอะไรเป็นกิจลักษณะคนจะคิดว่าได้เงินจากรัฐหรือว่าองค์กรอะไรก็ไม่รู้อะที่จะให้ซึ่งมันไม่มีอะคือหลักๆก็คือเราจะต้องเอาเงินส่วนตัวซึ่งไปทำงานอย่างอื่นมาเพื่อที่จะมาลงในระดับหนึ่งอะค่ะ
ทำไมเราถึงเห็นความสำคัญขนาดที่ต้องแบบลงทุนไปรับงานอย่างอื่นเพื่อเอาเงินมาหล่อเลี้ยงตรงนี้อะครับ
มันก็เหมือนเป็น บ้านเราเป็นชุมชนเราอะค่ะ จริงๆเริ่มมาจากว่าเรียนจบตรีแล้วไปต่างประเทศเลย แล้วก็อยู่หกปีกลับมามันไม่มีชุมชนแล้วอะไม่มีเพื่อนที่สนิทแล้วไม่มีอะไรเลย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเริ่มสร้างใหม่ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะเริ่มที่ไหน ทีนี้ก็เลยเริ่มจากการสร้างอะไรขึ้นมาเองก่อน แล้วก็เพราะฉะนั้นทุกอย่างที่เรามีตอนนี้มันก็คือชุมชนที่เรามีตรงนี้ด้วยความที่ไปอยู่เมืองใหญ่เราก็จะเห็นสเปซลักษณะเนี้ยเยอะพอสมควร สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่ามันเป็นที่ที่ไม่เป็นทางการอะเพราะฉะนั้นคนใครก็ได้เดินเข้ามา แล้วก็คนที่เดินเข้ามาก็จะรู้สึกว่าเออคุยได้แลกเปลี่ยนได้ไม่ได้รู้สึกเกรงหรือว่าอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราชอบสำหรับที่แบบนี้มันก็คือก็คือเรื่องของการที่เขาทำให้เรารู้สึกเป็นกันเองแล้วก็มีความเป็นชุมชนที่เน้นในเรื่องของความคิดอะเน้นในเรื่องของการเปิดกว้าง คนที่มันเป็นคนลักษณะครีเอทีฟหรือว่าคนที่ด้านเอ่อ academics ก็ตามอย่างเงี้ยจะชอบมารวมตัวกัน แล้วเขาก็จะไปตาม space พวกเนี้ยซึ่งมันเป็น space ที่มีความแตกต่างกันเพราะฉะนั้นคือมันก็จะได้ความรู้หลัก หลายๆสายอ่ะเพราะฉะนั้นมันก็จะสามารถแลกเปลี่ยนกันได้ว่าคนนี้คิดอย่างนั้นคนนั้นมี approach แบบนี้ ซึ่งเราว่ามันน่าสนใจแล้วมันอาจจะไม่ค่อยมีในประเทศนี้เพราะทุกคนต่างอยู่ในถ้ำของตัวเองเขาจะว่าบอกว่าเราอยู่สายอาร์เราก็อยู่แค่นี้เราอยู่สายนี้เราก็อยู่แค่นั้นซึ่งมันไม่ควร
ตอนนี้สถานการณ์ของพื้นที่สาธารณะ Public Space ในเมืองไทยเนี่ยเป็นยังไง
พื้นที่ Public อะโดยเฉพาะถ้าเป็นพื้นที่รัฐหรือเป็นพื้นที่ใหญ่หน่อยนะสุดท้ายเนี่ยมันจะไม่ใช่ Public ที่แบบว่าคนเข้าไปใช้ร่วมกันอะสุดท้ายเป็นพื้นที่ private ของตัวเองเข้าใจป่ะคือเช่นแบบว่าเอาเข้าไปตั้งแผงลอยหรือเข้าไปอะไรแบบเนี้ยนั่นคือถามว่าคนไทยไม่ได้มีสำนึกในเรื่องของที่ Public จริงๆแล้วแล้วก็เข้าไปใช้แล้วดำรงมันไว้เพื่อเพื่อส่วนรวมจริงๆเข้าใจป่ะเพราะเวลาเราเราอยู่ต่างประเทศหรืออะไรแบบเนี้ย ไอ้พื้นที่พวกนี้มันผุดขึ้นมาโดยที่เป็นคนในชุมชนทำขึ้นมาเองเมืองไทยก็มีแต่ว่าน้อยๆคือเขาก็จะมีความรู้สึกร่วมความรู้สึก belong อะไรแบบนี้กับชุมชนของเขาตรงนั้นเพราะฉะนั้นเขาก็จะสร้างเช่นสวนสาธารณะของเขากันขึ้นมาเองช่วยกันทำเองมีเวรมีอะไรเป็นกิจลักษณะแบบนี้แต่คือของเราอาจจะไม่ค่อยมีแบบนี้เพราะฉะนั้นพื้นที่พวกนี้มันทำให้เมืองมันน่าอยู่ขึ้นอะ
ตอนนี้คิดว่าสังคมไทยเนี่ยเริ่มมีความตื่นตัวเรื่องนี้หรือเปล่า หรือไม่มีเงียบเหมือนเดิม
ไม่พี่ว่ามันเป็นเรื่องของเทรนด์แทนนะสิไอ้ไอ้เรื่องอะไรที่พยายามที่จะลุกขึ้นมาทำอะไรเพื่อความเหมือนจะดูมีอะไรแต่ว่ามันกลายเป็นว่าก็มาทำอะไรกันกลางเมืองซึ่งแต่ละคนควรที่จะทำอะไรในในพื้นที่ตัวเองมากกว่าไม่ไม่ควรที่จะแบบมาแต่ที่เรา <laughs> ควรที่จะลุกขึ้นมาทำอะไรเองมันไม่ได้ยากขนาดนั้นแบบนี้คือความรู้สึกที่อยากจะลุกขึ้นมารับผิดชอบอะไรเองเนี่ยน้อยมากมันมีคนขี้กลัวคนขี้กลัวแล้วก็ไม่อยากเฟลแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองทำไม่ได้หรืออะไรแบบนี้เยอะ
เหมือนอยากได้แหละ แต่เราก็รอให้มีใครมาทำให้เรา
อืม อ่ะเรารอใช่ใช่ใช่ใครก็ไม่รู้มา โปรดเราซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ที่สำคัญอีกอย่างก็คือว่าถ้ามันไม่ได้มีการปลูกฝังตั้งแต่เด็กอ่ะก็ลำบากแล้วอ่ะพื้นที่สาธารณะคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยมารยาทการอยู่ร่วมกันจิตสำนึกในการอยู่ร่วมกันในสังคมเป็นยังไงมันมันต้องมีต้องตั้งแต่เด็กใช่ปะคือออกนอกบ้านคุณควรจะ behave มากกว่าคุณอยู่ในบ้านไม่ใช่ว่าออกนอกบ้านอยากทิ้งขยะอยากทำอะไรก็ทำไม่อันนี้ไม่ได้ละใช่ปะเริ่มจากเรื่องเล็กๆแบบเนี้ยพี่คิดว่านะ
ตั้งแต่ทำ Reading Room มาเนี่ยมีคนเข้ามาหาโมเดลธุรกิจอะไรมาครอบให้เยอะไหมครับ
<laughs> ก็เยอะเหมือนกันแล้วก็สุดท้ายมันก็จะทำลำบากเพราะว่าพื้นที่มันเล็กอะแล้วก็การที่คุณจะทำธุรกิจคุณต้องมีเงินเริ่มถ้าคุณไม่มีเงินเริ่มคุณจะทำธุรกิจได้ประสบความสำเร็จมันอาจจะยากบางคนก็บอกว่าทำไมไม่ขายเครื่องดื่มนู่นนี้การเติบโตสำหรับเราไม่ได้อยู่ที่ไซส์สมมติย้ายไปที่ใหญ่กว่านี้สองเท่ามีร้านกาแฟมีร้านหนังสือมีอะไรอย่างเงี้ยแต่นั่นก็คือการทำตามโมเดลคนอื่นเว้ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือความความต้องการเราตรงพื้นที่แค่นี้มันก็พอสำหรับเราอะเราเราย้ายไปเนี่ยสิ่งที่เราเซิร์ฟมันคือเราเซิร์ฟจุดประสงค์ใครไม่ใช่จุดประสงค์เราอะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าการพัฒนาเนี่ยมันไม่ใช่อยู่ที่ว่าเราจะต้องเราจะต้องใหญ่ขึ้นเราจะต้องมีฟังก์ชันเยอะขึ้นแต่ว่ามันคือเรื่องของการมีกิจกรรมที่น่าสนใจขึ้นหรือว่าหลากหลายขึ้นหรือว่าการร่วมมือกับองค์กรที่มันน่าสนใจอะไรก็ว่าไปคือคือเราเรามันอยู่ที่เนื้อหาพื้นที่ไม่สำคัญจริงๆไม่ต้องมีพื้นที่เลยคุณก็ทำได้เช่นคุณออกไปทำกิจกรรมที่อื่นๆตลอดทั้งปีหรือคุณอยู่บนเว็บตลอดทั้งปีสำหรับเราคือคือความเป็น
ครับ
space เนี่ยคือมันเลื่อนไหลมากๆแล้วมันไม่มีมันไม่มีไอเดียเดียวอะไม่ได้บอกว่าจะต้องมีพื้นที่ physical ที่จับต้องได้ไม่มีความจำเป็นด้วยซ้ำ
คิดว่าพื้นที่แบบเนี้ยถ้ามีมากๆแล้วมันจะสร้างโอกาสอะไรให้กับสังคม
เราไม่ได้บอกว่าพื้นที่เรานี่มันสุดยอดด้านนี้นะ <laughs> แต่ว่าก็พยายามที่จะพยายามที่จะสร้างพื้นที่ที่คนเข้ามาแล้วแลกเปลี่ยนกันได้อะแล้วก็ขัดแย้งกันได้แล้วก็เถียงกันได้สู้กันได้ทางความคิดเข้าใจไหมซึ่งมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากประเทศควรจะมีอะไรแบบนี้เยอะๆคือเบื่อกับการที่ คนรู้สึกว่าจะต้องคิดเห็นตรงกันเอ่อมายอมกันคุยกันเหมือนกันทุกอย่างเนี่ยไม่มีความจำเป็นไงคือตัวคุณเองก็ยังมีความขัดแย้งในตัวเลยอะประเด็นก็คือคุณสนใจที่จะมาคุยกันไหมทำความเข้าใจนิดนึง ก็พอแต่ว่าเอ่อเปิดกว้างพอที่จะมาเถียงกันอะคือการดีเบตนี่มันสำคัญแต่ว่านี่ก็อีกอย่างดีเบตในประเทศไทยมันก็คือโต้วาทีแล้วมีฝ่ายหนึ่งแพ้ฝ่ายหนึ่งชนะซึ่งมันไม่ใช่การดีเบตไม่ได้แปลว่าอย่างนั้นนะมันก็คือคุณมี approach คนละแบบหรือว่าอะไรเงี้ยแล้วเอามาแลกเปลี่ยนกันหรือว่าฟังความคิดเห็นหลายๆด้านเท่านั้นเองอ่ะคือคือเรารู้สึกว่าที่เราอ่ะต้องการแบบนี้แล้วเรารู้สึกว่าที่อื่นๆเนี่ยควรจะมีอะไรแบบนี้มากขึ้นความขัดแย้งไม่ใช่สิ่งที่ควรจะหลีกเลี่ยงอ่ะควรจะเผชิญหน้าแล้วก็ควรจะ พูดคุยกันเริ่มตั้งแต่ เด็กๆจะดีมากอืม
คุณผู้ชมอาจจะเห็นแล้วนะครับว่าเมื่อผู้คนเข้ามาอาศัยอยู่ในเมืองกันมากขึ้นทำให้พื้นที่แต่ละคนเนี่ยมีขนาดเล็กลง ผู้คนจึงต้องการพื้นที่สาธารณะนอกบ้านกันมากขึ้น นั่นทำให้เทรนด์พื้นที่สาธารณะกำลังมานะครับและหลายคนก็มองว่านี่เป็นเทรนด์ที่จะสำคัญในอนาคต บางคนอาจจะเห็นโอกาสจากเทรนด์นี้แล้ว คุณล่ะ เห็นหรือเปล่า